โอ้โหโอ้โหโอ้โห เออโอ้โหดูโคตรเก่งโอ้โหดูไม่จับดูไป เอาไปไหนลูกรีวิวดิโอ้โหตกน้ำดูว่าโอ้โหนั่งสารตกน้ำเอออยากตกน้ำอยากตกน้ำดู ดึงมาเลยดึงมาเบาเบาเดี๋ยวน้องล้ม
ขอเรียง
พี่ผมทำเป็นขี่เรือดิ
เป็นสตาร์ท
ไม่หรอกมันต้องดึง มันต้องขึ้นข้างหลังโทรพี่บางไปดูไปบอกหน่อยดิพี่บางไปบอกหน่อยเดี๋ยวมันขึ้นผิด
ใครอยู่ตรงนั้นอะ
เอ้านึกว่านางเงือก
นั่งได้แล้วเนี่ย
เอ้า โอ้โหดูพละกำลัง ดูพละกำลังดูไม่เป็นไรไม่เป็นไร พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้โห พอแล้วเดี๋ยวน้องตกบุ้ม พอแล้วพอแล้วพอแล้วพอ เอาแบมดึงมาเออเร็ว อะไร
เฮ้ยลงอย่างนี้ได้ยังไงไม่มีคนอุ้มลุกจะลง แต่ตอนนี้ฟาดหน้าน้องไปเลย ไป
บรรยายที่นี่คือนายแบบ
นี่คือในแบบสมกรน้อย
นี่อันหน้าบอกสิ
นี่คือในแบบ
นี่คือ โอ้นี่คือนายแบบของเรา ผู้ที่ไม่ยอมเปียกแม้แต่นิดเดียวเพื่อที่จะได้กินเหล้า แล้วก็ปล่อยแฟนทิ้งไว้อย่างเดียวดายอยู่นู่น น่าสงสารมาก น่าสงสารพี่เฟิร์นดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดูน้องแป๊บนึง โอ้ยตัว
<laughs>
บอก มาทำอะไรครับเราบรรยายหน่อยมาทำอะไรแถวนี้
อ๋อมาเที่ยวค่ะวันนี้มาเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวค่ะ
มีใครบ้างครับ
มี
คนนู้น
คนแก่สองคน
คนแก่สอง <laughs> แล้วคนเสื้อดำนั่นใครเสื้อลายดำอ้วนๆ
อันนี้เข้าทารกค่ะ
คนดีๆเท่าทันหรอ <laughs> แล้วคนนี้แก่ๆผู้หญิงแก่ๆนี่ใคร
อ๋อ
พี่เลี้ยงเด็ก
อันนี้
พี่เลี้ยงเด็ก
เด็กค่ะอันนี้เด็กค่ะ
คิ้ว อันนี้เด็กหรือจะมาคิ้วถึงกับสะพานแขวนขนาดนี้ <laughs> แล้วคนหนึ่งอ้วนๆไปไหน โอ้พระลูกเขียว โอ้โห ไอ้นี่มาเล่นตอนนี้ดู <laughs> ที่จะไปเล่นตอนไหน ไป โอ้โหเก่งเหลือเกินแอนดูเก่งเหลือเกินเก่งเหลือเกิน เก่งเหลือเกินดูดู โอ้โหพี่แก้มพี่โจ้ทำเป็นตื่นเต้นเลย ทำเป็นนะทำเป็นโอ้โหทำเป็นเก่งทำเป็นเก่งโอ้โหเก่งเหลือเกิน เอาจับไปเลยเร็วๆแอนเร็ว เร็วเร็วเดี๋ยววิ่งช้าชิบหายเลยโอ้ บอกเร็วๆโอ้ลื่นลื่นโอ้หมดแรงหมดแรง โอ้ยโถ เอาหน้าฟัง โอ้นี่เก่งเหลือเกินตอนนี้ตอนแรกไม่ลงแอนดูตอนแรกไม่เอานี่ดูเกาะอยู่เลย ดูเกาะอยู่ตลอด เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่นอีก มาแล้วมาแล้ว เอาเร็วทันไปแบมดันไปเลยภูมิพลัง ดันไปไปดันไปเร็ว โอ้โหเก่งเหลือเกินเก่งเหลือเกินโอ้โหเก่งเหลือเกิน เก่งเหลือเกินโอ้ยลื่นเดียว เก่งเหลือเกิน เอาแอนเทอร์ขึ้นดิทำเป็นเก่งเนี่ยเอาหน้าฟาด โอ้ดีมาก โอ้เก่งเหลือเกินดูดูคนลากดูคนลากโอ้โหพลัง เอาไปไกลเลยบูมเอาไปไกลๆ แบมมาไปเลย แอนไม่ต้องลงไปลึกพอละแค่นั้นพอ